สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง All About Math by Kornny นะครับ วันนี้มาพบกับ Problem of the Week สัปดาห์ที่ สิบเก้า ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าผมจะมีโจทย์ สาม ข้อ ที่มีระดับความยากที่แตกต่างกันมาให้น้องๆ และผู้ที่สนใจได้ลองทำดูนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับข้อที่ หนึ่ง วิชาทฤษฎีจำนวน ที เอ็ม โอ สองพันสิบห้า ข้อที่ หนึ่ง นะครับผม ให้ p เป็นจำนวนเฉพาะ และให้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปเรื่อยๆ เป็นลำดับของจำนวนเต็มบวก ที่สอดคล้องกับ an คูณ an บวกสอง เข้ากับ an บวกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วก็บวก p นะครับผมสำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n จงพิสูจน์ว่า an บวกหนึ่ง หาร an บวก an บวกสอง ลงตัวสำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n สำหรับใครที่อยากจะลองทำโจทย์ข้อนี้ก่อนก็สามารถ pause วิดีโอได้นะครับผม แล้วก็พิสูจน์นะครับผม ก็คือทำแบบนี้นะครับ ก่อนอื่น แล้วก็พิจารณาสมการนี้สำหรับ n เท่ากับ n กับ n บวกหนึ่งนะครับผม ซึ่งมันจะเป็นจริง แล้วก็เราก็แทน n เป็น a บวกหนึ่ง เราจะได้ an บวกหนึ่ง an บวกสาม เท่ากับ an บวกสอง ยกกำลังสอง บวก p ทุก n ที่เป็นจำนวนเต็มบวก เราก็จะได้ว่า an an บวกสอง ลบ an บวกหนึ่ง an บวกสาม เข้ากับ an บวกหนึ่ง ยกกำลังสอง ลบ an บวกสอง ยกกำลังสอง นะครับ แล้วพอได้อย่างนี้แล้ว แล้วก็พิจารณาว่าจากสมการนี้ เราจะเห็นว่า จี ซี ดี ของ an กับ an บวกหนึ่ง หาร an an บวกสอง ลบ an บวกหนึ่ง ยกกำลังสอง ลงตัว เพราะว่า จี ซี ดี นี้หาร an ลงตัว แล้วมันหาร an บวกหนึ่ง ลงตัวด้วย ดังนั้นเราก็เลยจะได้ว่า จี ซี ดี ของ an กับ an บวกหนึ่ง เท่ากับหนึ่ง หรือมันจะเท่ากับ p เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่า สมมุติว่าถ้า จี ซี ดี มันเป็น p แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะได้ว่า P หาร a n และ p หาร a n บวกหนึ่ง แล้วเราจะเห็นว่าจากสมการข้างบน นะครับผม ก็คือใช้สมการนี้ ที่เราเพิ่งพิสูจน์มา เราจะได้ว่า p หารด้วย an บวกหนึ่งยกกำลังสอง ลบ an an บวกสอง บวก a n บวกหนึ่ง an บวกสามลงตัว เพราะว่า p หารด้วย an บวกหนึ่งกับ an ลงตัว ก็เลยหารนี่ลงตัวนะครับผม ดังนั้นจะได้ว่า p หาร an บวกสองยกกำลังสอง ก็เลยได้ว่า p หาร an บวกสอง แล้วจะเห็นว่าในทำนองเดียวกัน ถ้าเราใช้ก้อนนี้กับก้อนนี้มาพิสูจน์แล้ว เราจะได้ว่าในทำนองเดียวกัน ก็จะได้ว่า p หาร n บวกสามด้วย ดังนั้น p กำลังสองก็เลยจะหารด้วย an บวกหนึ่งคูณ an บวกสามลบ an บวกสองทั้งหมดยกกำลังสอง ซึ่งปัญหาคือก้อนนี้มันเท่ากับ p จากโจทย์นะครับผม ซึ่งจะทำให้เกิดข้อขัดแย้ง ดังนั้น ก็เลยสรุปได้ว่า จี ซี ดี เอ เอ็น กับ เอ เอ็น บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง ทุก n ที่เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับผม ก็จะได้ว่า จี ซี ดี ของ เอ เอ็น บวกหนึ่งกับ เอ เอ็น บวกสองเท่ากับหนึ่งทุก n จะจนบวกด้วย ก็เลยจะได้ว่า เอ เอ็น เราก็จะใช้สมการเดิมอีกนะผม สมการที่เอาสองอันมาลบกันคือสมการนี้ เราก็จะได้ว่า a n บวกหนึ่ง กำลังสองลบ เอ่อบวก a n บวกหนึ่ง a n บวกสามก็จะเข้ากับ a n บวกสองยกกำลังสอง บวก a n คูณ a n บวกสอง แบบนี้นะครับผม ก็เลยจะได้ว่า a n บวกหนึ่ง จะหารก้อนนี้ลงตัว a n บวกหนึ่งหาร a n บวกสอง คูณ a n บวก a n บวกสอง ก็เลยได้ a n บวกหนึ่งหาร a n บวก a n บวกสอง ซึ่งจากบรรทัดนี้เป็นบรรทัดนี้ เราใช้ว่า เราใช้ว่า จี ซี ดี ของ a n บวกหนึ่งกับ a n บวกสอง เข้ากับหนึ่งก็เลยสามารถตัดตรงนั้นทิ้งได้ a n บวกสองทิ้งก็เลยจะได้ตามที่โจทย์ต้องการนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับผม แล้วโจทย์ข้อต่อไปก็คือโจทย์ข้อที่สอง มาจาก ไอ เอ็ม โอ Shortlist สองพันสิบเก้า Geometry ข้อที่สองนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะลองทำโจทย์ข้อนี้ก่อนก็สามารถ ลองทำได้นะครับผม pause video ได้เลยนะครับ แล้วก็โจทย์ข้อนี้นะครับ ก่อนอื่นก็มาวาดรูปกันก่อนนะครับผม รูปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมีสามเหลี่ยม เอ บี ซี แล้วก็มีเส้นส่วนสูง ดี อี ที่มีจุดปลายที่ ดี อี เอฟ แล้วก็มีเส้นเชื่อม ดี อี กับ ดี เอฟ แล้วก็มีวงกลมแนบใน นะครับผม ก็คือจุดนี้จุด A B C D E F แล้วก็ N กับ M เป็นจุดแบบนี้ แล้วก็มีเส้นตรงที่เริ่มจาก N จาก M เป็น I M นะครับผม ก็คือจะเป็นเส้นนี้ โจทย์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมีจุด P และจุด Q ตามนี้ และพิสูจน์ว่า P M กับ N Q เท่ากัน แล้วก็จะพิสูจน์นะครับผม ว่า เรา ก็จะคำนวณว่า เอ็ม พี มันได้เท่าไหร่ แต่ก่อนอื่นเราจะให้ อาร์ บี อาร์ ซี เป็นรัศมี ของโอเมก้า B กับโอเมก้า C ตามลำดับ เราจะพิจารณาว่า M B P มันได้เท่าไหร่ ซึ่งเราก็จะสามารถเห็นได้ว่า ถ้าจุดนี้เป็นจุดศูนย์กลาง เราก็จะมีนี้กับนี้ นะครับผม ก็จะมีจุดนี้เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็จุดนี้ แล้วสิ่งนี้ก็จะตั้งฉาก เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า เอ็ม พี คือ สอง คูณ อาร์ บี แล้วคูณกับโคไซน์ของ โอ บี เอ็ม พี ซึ่ง โอ พี โอ บี กับ โอ ซี เป็นจุดศูนย์กลางนะครับผม แล้วเราก็จะเห็นว่าพิจารณาสามเหลี่ยมนี้กับสามเหลี่ยมนี้นะครับผม เอ็น คิว ก็จะได้เป็น สอง อาร์ ซี โคไซน์ ของ โอ ซี เอ็น คิว เพราะเราจะสามารถเห็นสามเหลี่ยมรูปนี้กับสามเหลี่ยมรูปนี้ได้ ก็สามารถใช้กฎของ ตรีโกณมิติได้นะครับผม แล้วจะเห็นว่าโคไซน์ของ โอ บี โอ บี เอ็ม พี นั่นคือ สอง อาร์ บี คูณกับ ไซน์ของ ดี เอ็ม เอ็น ด้วย นี่เข้ากับ สอง อาร์ ซี ไซน์ ของ ดี เอ็น เอ็ม ก็จะได้ว่า เอ็ม พี ต่อ เอ็น คิว ก็จะเข้ากับ อาร์ บี ไซน์ ดี เอ็ม เอ็น ต่อ อาร์ ซี ไซน์ ดี เอ็น เอ็ม ก็เลยเข้ากับ อาร์ บี ต่อ อาร์ ซี คูณ ดี เอ็น ต่อ ดี เอ็ม ซึ่งจะเห็นว่าเท่ากับหนึ่ง เพราะว่าสามเหลี่ยม โอ บี เอ็ม บี คล้ายกับสามเหลี่ยม โอ ซี เอ็น ดี ก็คือสามเหลี่ยมรูปนี้ กับสามเหลี่ยมรูปนี้คล้ายกัน แล้วก็เลยจะได้ว่า อัตราส่วนด้านก็จะเท่ากันก็คือ อาร์ บี ต่อ อาร์ ซี ก็เท่ากับด้านนี้ต่อด้านนี้ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า เอ็ม พี ก็ เอ็น คิว ตามต้องการ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับข้อที่สองนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นกฎข้อสุดท้าย โจทย์ข้อสุดท้ายก็คือ เป็นวิชาอสมการนะครับผม เป็นโจทย์ที่ผมแต่งเองนะครับผม ข้อสิบเก้า นะครับผม ข้อที่สาม จงหาจำนวนจริงบวก c ที่มากที่สุดที่ทำให้ หนึ่งส่วน x บวกหนึ่งส่วน y บวกหนึ่งส่วน z มากกว่าหรือเท่ากับสาม บวก c คูณ x ลบ y คูณ y ลบ z คูณ z ลบ x ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนสาม สำหรับทุกจำนวนจริงบวก x y z ที่ x บวก y บวก z เข้ากับสามนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะลองทำโจทย์ข้อนี้ก่อนก็สามารถ pause วิดีโอได้นะครับผม แล้วก็สำหรับการพิสูจน์โจทย์ข้อนี้นะครับผมก็ แล้วก็มาเริ่มพิสูจน์กัน ก่อนอื่นเราจะหา c ที่เป็นไปได้ก่อนนะครับผม ก็จะแทนค่า ว่า ให้ x y z มีค่าเป็น หนึ่งลบ epsilon หนึ่งกับหนึ่งบวก epsilon แล้วเราแทนไปในโจทย์ เราจะได้ว่า หนึ่งส่วนหนึ่งลบ epsilon บวกหนึ่งบวกหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนบวก epsilon ก็จะมากกว่าเท่ากับสามบวกสี่คูณสองยกกำลัง สองส่วนสามคูณ epsilon ยกกำลังสองนะครับผม ก็จะได้ว่า เอาสามมาลบนะครับผมเอาสามมาลบก็แบ่งเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแล้วก็ลบสามก้อนนี้ เราจะได้เป็น epsilon ส่วนหนึ่งลบ epsilon บวก epsilon ลบ epsilon ส่วนหนึ่งบวก epsilon ก็จะมากกว่าเท่ากับ c คูณสองยกกำลังสองส่วนสาม คูณ epsilon ยกกำลังสองแล้วหาร epsilon ตลอด ก็จะได้ว่าอันนี้นะครับผม ดังนั้น เราก็จะมาคำนวณตรงนี้กันก็จะได้เท่ากับสอง epsilon ส่วนหนึ่งลบ epsilon กำลังสองก็จะมากกว่าเท่ากับ c คูณสองกำลังสองส่วนสาม epsilon แล้วหารด้วย epsilon อีกทีหนึ่ง ก็จะได้ว่าสองส่วนหนึ่งลบ epsilon กำลังสองมากกว่าเท่ากับ c คูณสองยกกำลังสองส่วนสาม ให้ epsilon เข้าใกล้ศูนย์ เราจะได้ว่า สองมากกว่าเท่ากับ c คูณสองยกกำลังสองส่วนสาม ดังนั้นเมื่อเราได้คำตอบแล้วเราจะได้ว่า มันคือลิมิตเข้าใกล้นะครับผม เพราะฉะนั้นจะได้ว่า c น้อยกว่าเท่ากับสองยกกำลังหนึ่งส่วนสาม แล้วเราจะพิสูจน์ว่า อันนี้เป็นคำตอบ ว่า ทุก x y z ที่ เป็นจำนวนจริงบวก ที่ x บวก y บวก z เท่ากับสาม หนึ่งส่วน x บวกหนึ่งส่วน y บวกหนึ่งส่วน z ก็จะมากกว่าเท่ากับสามบวก สองยกกำลังหนึ่งส่วนสามคูณกับ x ลบ y คูณ y ลบ z คูณ z ลบ x ยกกำลังสองส่วนสามนะครับผม ก็จะพิสูจน์อันนี้กัน ซึ่งวิธีพิสูจน์ก็ เราก็จะพิจารณา ก้อนนี้ก่อนก็คือ x บวก y บวก z คูณหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งส่วน y บวกหนึ่งส่วน z ลบเก้านะครับผม มันจะเท่ากับ ซิกมาไซคลิกของ x ส่วน y บวก y ส่วน x ซึ่งมันคือการบวกวนนะครับผม x ส่วน y บวก y ส่วน x บวก y ส่วน z บวก z ส่วน y บวก z ส่วน x บวก x ส่วน z นะครับผม แล้วก็ลบหกคือการกระจายนี้ออกมา ซึ่งจะเข้ากับซิกมาไซคลิกของ x ส่วน y บวก y ส่วน x ลบสองก็คือ x ยกกำลังสองบวก y กำลังสองลบสอง xy ก็คือ x ลบ y ยกกำลังสองส่วน xy ซึ่งจะเห็นว่าสมการข้างต้นสมมาตรก็เลยใช้ว่าโดยไม่เสียทั่วไป ก็จะให้ x กับ y น้อยกว่าเท่ากับ y น้อยกว่า z ซึ่งเราก็จะได้ว่า root x ลบ root y คูณ root y ลบ root z คูณ root z ลบ root x จะมากกว่าเท่ากับศูนย์เพราะว่าก้อนสองก้อนแรกเป็นบวกเป็นลบ แล้วก้อนหลังเป็นบวกนะครับผม ซึ่งมันจะกระจายได้ว่า y ลบ x คูณ root z บวก z ลบ x คูณ root y root root x z ลบ y คูณ root x นะครับผม จะน้อยกว่าเท่ากับ z ลบ x คูณ root y ซึ่งก็คือ y ลบ x ส่วน root x y บวก z ลบ y ส่วน root y z จะน้อยกว่าเท่ากับ z ลบ x ส่วน root zx เราจะให้ a เป็นก้อนแรก แล้ว b เป็นก้อนที่สอง และ c เป็นก้อนที่สามแล้วก็จะได้ว่า a บวก b น้อยกว่า c แล้วเราพิจารณาก้อนนะครับผมก็คือตอนนี้เราจะเห็นได้ว่ามันมีสามก้อนนี้แล้ว แล้วก้อนคำตอบมันจะเป็นสามก้อนนี้คูณกันและหารด้วยอะไรเกี่ยวกับ x y z นะครับผม แล้วก็เราจะพิจารณา a กำลังสองบวก b ยกกำลังสองบวก c ยกกำลังสองส่วน a b c ยกกำลังสองส่วนสาม ซึ่ง เราจะเห็นว่าเราสามารถใช้ เอ เอ็ม จี เอ็ม ได้ กับข้างบนและข้างล่าง ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองคูณ a บวก b ยกกำลังสองบวก c ยกกำลังสองส่วน a บวก b ยกกำลังสองส่วนสี่ สี่ ยกกำลังสองส่วนสาม ซึ่งเราจะเห็นว่ามันจะเท่ากับ สองยกกำลังหนึ่งส่วนสามคูณ a บวก b ยกกำลังสองบวก สอง c ยกกำลังสอง ส่วน a บวก b กำลังสี่ส่วนสามคูณ c ยกกำลังสองส่วนสาม ซึ่งเราจะเห็นว่าเราจะพิสูจน์ ว่าก้อนนี้มันจะมากกว่าเท่ากับหนึ่ง เราให้ u เป็น a บวก b ยกกำลังสองส่วนสาม และ v เป็น c ยกกำลังสองส่วนสาม เราจะได้ว่า u น้อยกว่า v u กำลังสามบวก สอง v กำลังสามใช้ใช้ เอ เอ็ม จี เอ็ม ได้ เป็น สาม ยู วี กำลังสองซึ่งมากกว่ากับ สาม ยู กำลังสอง v เพราะ u น้อยกว่ากับ v ก็เลยได้ว่า a บวก b ยกกำลังสองบวก สอง c ยกกำลังสอง มากกว่าเท่ากับ สามคูณ a บวก b ยกกำลังสี่ส่วนสาม c กำลังสองส่วนสามนะครับผม ก็เลยได้ว่า ก้อนนี้ก็เลยจะมากกว่ากับสามคูณสองกำลังหนึ่งส่วนสาม ซึ่งเราสามารถยัด a b c เข้าไปได้ ก็จะกลายเป็น x ลบ y กำลังสองส่วน xy บวก y ลบ z ยกกำลังสองส่วน yz บวก z ลบ x ยกกำลังสองส่วน zx มากกว่าเท่ากับเท่านี้ นะครับผม และเราก็จะได้ว่า มันได้เท่านี้ เพราะ x y z มันน้อยกว่าเท่ากับ x บวก y บวก z ส่วนสามยกกำลังสาม เท่ากับหนึ่ง แล้วเราก็จะใช้แฟกต์ที่ว่าก้อนนี้มันคืออะไร มันก็คือก้อนนี้นะครับผม ก็จะมากกว่ากับเท่านี้ แล้วเราหารได้สามตลอด x บวก y บวก z ได้สามก็เลยจะได้ว่าหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งส่วน y บวกหนึ่งส่วน z มากกว่าเท่ากับสามคูณสองกำลังหนึ่งส่วนสาม x ลบ y คูณ y ลบ z คูณ z ลบ x ยกกำลังสองส่วนสามตามต้องการนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เลยได้ว่าคำตอบก็คือ สองยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ Problem of the Week สัปดาห์ที่ สิบเก้า ก็จบไปแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆและผู้รับชมไม่มากก็น้อย น้องๆก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ช่องนี้กับเพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ